ถ่ายงานจนเกือบเข้าโรงพยาบาลอ่ะเนี่ยเดาออกไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่เห็นเลยลื่นล้มไอเราเนี่ยตกใจมากๆเพราะเห็นเบเกอร์ที่มือไหมแล้วล้มตูดกระแทกขนาดเนี้ยแล้วคือใจสู้มาก แต่ไม่ต้องห่วงนะ น้องเนี่ยตูดกระแทกนิดหน่อย แต่ก็คือใจสู้ตักน้ำทะเลมาถ่ายงานจนได้ เอาจริง ๆ งานที่จะถ่ายไว้เนี่ยก็คือเนื้อแว็กละลายน้ำทะเลได้ไหมก็คืออยากได้น้ำทะเลไง แต่ว่าภาพก็เป็นเหมือนต้นคลิปเลย แต่ก็ใจสู้อยู่นะ ขอคนละหนึ่งใจเป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกัน ทุกครั้งที่ออกไปถ่ายงาน เด็กๆที่ออฟฟิศเนี่ยเต็มที่กันมากๆ มีหลายคลิปที่ทุลักทุเลกว่านี้อีกนะ ใครอยากดูเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ คลิปส่วนใหญ่ของช่องเนี่ยที่ทำกันก็จะเป็นแว็กน้ำผึ้งนี่แหละ แว็กของวาดฝัน และคลิปเนี่ยตั้งใจจะถ่ายตอบคำถามว่าเนื้อแว็กของวาดฝันเนี่ยละลายน้ำได้ไหมคำตอบก็คือละลายน้ำได้นะ น้ำร้อนน้ำเย็นหรือว่าน้ำทะเลเนี่ยละลายน้ำได้หมดเลยเพราะเนื้อแว็กเนี่ยส่วนผสมหลักจะเป็นน้ำผึ้งกับน้ำตาล ละลายน้ำได้ออร์แกนิกสวบได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีคำถามแน่ๆว่าทำไมไม่ไปตักน้ำทะเล ตรงที่ไม่มีหินจะได้ไม่ลื่น ใครที่เคยมาบางแสนเนี่ยจะรู้ว่าหาที่จอดยากมาก แล้วตรงหาดวอนเนี่ยวิวสวยมากๆ แล้วก็มีถ่ายงานอื่นด้วย สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลย แต่ทีมงานเนี่ยใจสู้จริงๆนะ ส่วนพี่ๆคนไหนอยากให้ทำคอนเทนต์อะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ อยากจะดูคลิปหรือว่าคอนเทนต์แนวไหน บอกไว้ได้เลยอยากลองอะไรใหม่ ๆ บ้าง